เราภูมิใจในตัวเธอมาก
มาก มาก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 
คือคือเราเห็นเธอตั้งแต่เด็กไง
ใช่ครับ
เราเห็นเธอตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อย่างอานี่ก็เรียกว่าหลาน หลานหลานค่ะหลาน
หลานยิ่งกว่าหลานอีก แล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่เราเคยคุยกันเล่นๆไง เราเคยคุยกันเล่นๆพี่จำได้ไหม หนูจำได้ไหมเราเคยคุยกันเล่นๆว่าอยากจะทำอะไรแล้วหนูก็พูดของหนูไปเรื่อยอะแล้วอย่างวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่หนูไม่ได้พูดไปเรื่อยหนูหนูพูดคำนี้หนูอยากเป็นนักร้อง แล้ววันนี้หนูทำได้ซิงเกิลแรกในชีวิตของหนู แล้วพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้อะเราให้กำลังใจจริงๆนะ แต่เราเคยฟังเธอร้องเพลงแล้ว เราพูดได้คำเดียวว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว
สุดยอด
เธอเธอร้องเพลงสุดยอดมากๆเลย
ขอให้เซย่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอให้มี
จะอวยพรสั้นๆ
มิตรรักแฟนคลับนะฮะ ก็ขออวยพรให้น้องเซย่าสั้นๆ จงสุขสวัสดิ์พัฒมงคลสมบูรณ์ผลผลและต่อเสริญเงินทองไหลมาเทมาเดี๋ยวทำให้โครงการที่ไหลเย็นจะคิดการคิดงานสิ่งใด
สั้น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 
สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเดินทางมาไหนปลอดภัยนะตั้งแต่ดินไปตราบชั่วกาลและนานเทิน
โอ้โห สาธุนี่สั้นๆแล้วนะสั้นๆแล้วนะครับ
ครับผม เธอเธอเป็นต้นแบบของใครหลาย ๆ คนนะ เพราะฉะนั้นเดินตามฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้ให้ดีที่สุด และทำมันเต็มที่ พวกเราดูอยู่แล้วลูกๆพี่ เพื่อนๆลูกพี่ดูอยู่เพราะเธอคือต้นแบบ
มันเป็นความสำคัญจริงๆนะลูก มันเป็นความสำคัญจริงๆว่าทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย เป็นคนโชคดีที่สุดในโลกเลย เพราะไม่ไม่ได้ทุกคนที่สามารถทำในสิ่งที่ชอบได้นะ
ใช่ใช่
แล้วเธอชอบในสิ่งที่ทำ แค่สองเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วนะลูก แล้วที่เหลือที่เหลือที่กำลังจะต่อไปเนี่ยคือแค่กำไร
ครับ
ใช้ชีวิตให้เป็นให้รู้จักว่าอะไรต้นทุนและอะไรกำไร เรามีทั้งหมดอยู่แล้ว มีความสุขมากๆนะลูก มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณอามากนะครับขอบคุณ
อ่ะ ขอจุดเดี๋ยวให้ร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับผมลูกเขาไม่ใช่ลูกผมครับผม
อ๋อ โอเคครับไปครับครับ
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ชอบขโมยซีน
เออร้องไห้ทำไมอ่ะ
และนี่คือ